แฟนๆรายการ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า นะคะ ขณะนี้ใบเตยอยู่ที่เวินปลาจังหวัดนครพนมนะคะ แล้วก็นั่นก็คืออาจารย์นะคะชินชินบัญชรซึ่งจะมาทำพิธีที่เวินปลาแห่งนี้ค่ะ ตรงที่เป็นพระพระบาทเวินปลาคือตรงนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ชี้เนี่ยชี้ชี้
ครับ นั่นแหละ
เนี่ย
ตรงนู่นนู่นนะ
อ๋อ ก็คือตอนนี้จม
จมฮะ
จมอยู่
เพราะตัวนี้ยังยังไม่จมเพราะยังมองเห็นอยู่ตรงตรงที่ไม้ใช่ไหมฮะ
อ๋อ อ๋อค่ะตรงที่ไม้
เออไม้ข้างบนน่ะที่ว่าที่ตั้งกั้นอยู่นะ
ค่ะ
ที่น่ะลอยตรงนู้นแหละ
อ๋อ ยังเห็นอยู่ตรงนั้น
ครับ
ค่ะ แต่ว่าก็คือก็เข้าไป บูชาไปอะไรใกล้ๆไม่ได้
ไม่ได้น้ำท่วมแล้ว
ค่ะแฟนรายการ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า ค่ะที่อยู่ข้างหน้านี่ก็คือพระบาทเวินปลานะคะซึ่งถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะเชิญคุณผู้ฟังทาง
ครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า เนี่ยมาเที่ยวที่จังหวัดนครพนมแล้วก็มาสักการะพระบาทเวินปลาแห่งนี้นะคะ
ปาทวรังสาปิตังอะหังวันทามิทูระโตอะหังวันทามิทาตุโยอะหังวันทามิสัพพโสติสาธุสาธุอนุโมทามิ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบบูชารอยพระพุทธบาทเวินปลาที่ประดิษฐานอยู่ณที่แม่น้ำโขงอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมแห่งนี้ ขอการกราบบูชารอยพระพุทธบาทเวินปลาด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพและพุทธบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายกระทำการสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แผ่นดินสยามจังหวัดนครพนมแม่น้ำโขงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอการสิ่งนั้นจงสำเร็จขอการสิ่งนั้นจงสำเร็จขอการสิ่งนั้นจงสำเร็จทุกประการด้วยพุทธบารมีเธอ เวลาหน้าร้อนนะครับคือช่วงที่น้ำลงนะครับเราก็จะเห็นรอยพระพุทธบาทที่ชัดเจน วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าน้ำมาเร็วฝนมาเร็วนะครับก็ก็เข้าสู่ช่วงฤดูที่มีน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มแล้วนะครับก็จึงทำให้เราไม่เห็นพระพุทธบาทที่อยู่กลางแม่น้ำนะครับสำหรับการสักการะพระพุทธบาทเวินปลานั้นนะครับจริงๆแล้วต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าในช่วงพุทธประวัตินั้นนะครับหลังจากองค์สมเด็จพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานไปนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ทำไมครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นก็จะมีตำนานต่างๆองค์พระอรหันตสาวกนะครับก็ได้เขียนนะครับว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ได้ทรงไปเสด็จพระดำเนินไปที่ไหนบ้างนะครับก็เป็นที่มาของตำนานพระเจ้าเลียบโลกเลียบโลกก็คืออะไรครับพระเจ้าเลียบโลกก็คือพระพุทธเจ้าเลียบโลกก็คือเสด็จประทับพระบาทนั่นเองนะครับแล้วก็จึงเป็นที่มาเลื่อนมาถึงตำนานของพระอุลังคธาตุจึงเป็นการบูชารอยพระบาทซึ่งพระบาทนั้นมีสี่ที่เอ้าใครตอบได้ในพุทธประวัติครับในพุทธประวัติอยู่ที่เขาคิชกูฏเขาสุมนกูฏ และที่ไหนครับโยนกนาคนคร และสุดท้ายอยู่ที่ในแม่น้ำริมฝั่งแม่น้ำนำมหานาที เพื่อที่จะให้พญานาคนั้นได้ทำไมครับบูชารอยพระพุทธบาทตามสัจจวาจาที่พระพุทธองค์เนี่ยทรงบอกกล่าวไว้ว่าเมื่อพระองค์ไม่อยู่แล้วรอยพระพุทธบาทจะเป็นตัวแทนแห่งพระองค์ให้พญานาคได้บูชานะครับในช่วงเวลาจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดับขันไปจนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็เกิดปรากฏการณ์ของพระพุทธบาทที่เกิดขึ้นริมฝั่งแม่น้ำนะครับและในสถานที่ต่างๆทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วบริเวณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ในแม่น้ำโขงและในประเทศไทยมีที่เดียวก็คือริมฝั่ง แม่น้ำโขงที่เรายืนอยู่นี้คือที่พระบาทเวินปลานะครับอำเภอท่าอุเทนแห่งนี้นะครับการบูชาพระพุทธบาทก็เพื่อระลึกนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเพื่อระลึกนึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์นะครับสามสิ่งที่เราจะระลึกนึกถึงคือหนึ่งชำระใจให้ขาวรอบสองงดเว้นต่อบาปสาม ยังกุศลให้ถึงพร้อมหรือทำความดีให้ถึงพร้อมวันนี้ผมขออนุญาตให้ท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าคาถาที่เราจะกล่าวนี้คือคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นคาถาที่สูงสุดนะครับแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเราจะกล่าวห้าจบแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าห้าพระองค์ก็คือพระกักกุสันโธพระโกนาคมโนพระกัสสโปพระโคนาดมก็คือเจ้าชายสิทธัตถะองค์นี้และองค์สุดท้ายคือพระศรีอริยเมตไตรนะครับเรากล่าวขอบารมีจากพระพุทธบาทและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ให้พวกเราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับเอานะครับ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาซึ่ง รอยพระพุทธบาท แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอขมาซึ่ง องค์พระแม่คงคา ที่ดูแลรักษา รอยพระพุทธบาทเวินปลาแห่งนี้ ขอการสักการะด้วยเศียรเกล้า ด้วยกระทง และเรือไฟนี้ นำมาซึ่งประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ผมลงไปอยู่ในน้ำได้ไหมเนี่ย
เรือเชิญต่อเลย ครับ
โอเคครับ
อ่า
โอ้ไปได้รอดแฮะ โอ้ยยังไม่ล่ม
นี้นะครับก็อยากเรียนเชิญคุณผู้ชมทุกท่านถ้ามีโอกาสได้มาจังหวัดนครพนมนะครับก็มาสักการะพระบาทเวินปลาที่อำเภอท่าอุเทนนี้ด้วยกันนะครับ